สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูทีมชาติอะไรบ้างที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกแล้วทีมที่ได้ได้คนละกี่สมัย เดี๋ยววันนี้มีคำตอบ ฟุตบอลโลกหรือฟีฟ่าเวิลด์คัพเป็นถ้วยที่ใหญ่ที่สุดแล้วในวงการฟุตบอลเป็นถ้วยระดับชาติระดับประเทศเลยนักเตะทุกคนต่างก็อยากเล่นในถ้วยนี้ถ้านักเตะคนไหนได้เล่นฟุตบอลโลกก็จะทำเต็มที่รับใช้ชาติเต็มที่เพื่อให้ประเทศชาติของตัวเองมีหน้ามีตาขึ้นและเป็นที่รู้จักของทุกคนครับวันนี้ผมจะพามาดูว่าทีมชาติอะไรที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกกันบ้าง แล้วมีกี่ทีมชาติที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกแชมป์ฟุตบอลโลกมีแค่แปดชาตินะครับที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกประกอบด้วยบราซิลเยอรมันอิตาลีอาร์เจนตินาอุรุกวัยอังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนะครับคลิปนี้ผมจะมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับผมว่าทีมชาติอะไรได้แชมป์คนละกี่สมัยแล้วในปีไหนกันบ้างเรามาเริ่มที่ทีมชาติที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกหนึ่งสมัยมีสามทีมนะครับประกอบไปด้วยอังกฤษเคยได้ในปีหนึ่งเก้าหกทีมที่สองฝรั่งเศสในปีหนึ่งเก้าเก้าแปด ทีมที่สามสเปน ในปีสองพันสิบนะครับแล้วต่อโดยทีมชาติที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกสองสมัยนั่นก็คืออุรุกวัยเคยได้ในปีหนึ่งเก้าสามศูนย์กับหนึ่งเก้าห้าศูนย์แล้วทีมชาติอุรุกวัยเป็นชาติแรกที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกตั้งแต่ก่อตั้งกันมาเลยแล้วมาต่อที่ทีมชาติที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกสามสมัยมีหนึ่งทีมนะครับผมนั่นก็คืออาร์เจนตินาที่เพิ่งได้ในปีสองพันยี่สิบสองล่าสุดไปด้วยครับรวมเป็นสามสมัยเคยได้ในปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด หนึ่งเก้าแปดหกแล้วก็สองพันยี่สิบสองนะครับล่าสุดเลยครับมาต่อที่ทีมชาติที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกสี่สมัยมีสองทีมนะครับนั่นก็คือเยอรมันกับอิตาลีเยอรมันเคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกในปีหนึ่งเก้าห้าสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์แล้วปีสองพันสิบสี่นะครับผมส่วนอิตาลีเคยได้แชมป์ในปีหนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าแปดสองและปีสองพันหกนะครับผมแล้วมาต่อที่อันดับสุดท้ายที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกห้าสมัยนั่นก็คือทีมชาติบราซิลนะครับเคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกห้าสมัยได้ในปีหนึ่งเก้าห้าแปด หนึ่งเก้าหกสอง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสี่และปีสองพันสองนะครับผมทีมชาติบราซิลเป็นทีมชาติที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกมากที่สุดในโลกนั่นก็คือห้าสมัยแล้วนี่ก็คือความรู้ดีๆที่ผมมามาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าทีมชาติอะไรเคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกกันบ้างแล้วได้คนละกี่สมัยและมีกี่ทีมที่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบ สวัสดีครับ